สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ ลิเวอร์พูลเล็งคว้าตัวโจชัวคิมมิชเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้า หลังมีมีข่าวว่า นักเตะรายนี้กำลังไม่ลงรอยกับโทมัสทูเคิลอัปเดตรายงานข่าวลือล่าสุดกับนักเตะชื่อดังอย่างโจชัวคิมมิช ที่กำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลอยู่ในเวลานี้หลังมีรายงานออกมาว่ามีความเป็นไปได้สูงมากที่โจชัวคิมมิชนั้น อาจจะเลือกที่จะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับบาเยิร์นมิวนิกและกำลังมองหาโอกาสการย้ายออกจากทีมบาเยิร์นมิวนิก ในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้า หลังมีรายงานออกมาว่าในตอนนี้กองกลางในวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้กำลังเริ่มรู้สึกอึด ดัดอย่างเต็มที่กับการไม่ลงรอยกับทางด้านของโทมัสทูเคิลผู้จัดการทีมเสือใต้คนปัจจุบันและมีบ่อยครั้งที่ตัวของนักเตะรายนี้มักจะถูกเมินจากการถูกส่งลงสนามในช่วงที่ผ่านมาโดยรายงานนี้มาจากสายข่าวชื่อดังอย่างเคอรี่เขาได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ผ่านทางสปอร์ตหนึ่งโดยกล่าวว่าในตอนนี้ทางด้านของโจชัวคิมมิช กำลังพบกับเรื่องวุ่นวายและปวดหัวเป็นอย่างมาก นับตั้งแต่ฤดูกาลใหม่ล่าสุดนี้เปิดทำการหลังจากที่ในตอนนี้ทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกนั้นมีการไปลิ่นแปลงบุคลากรในระดับผู้บริหารและคณะกรรมการของสโมสร พร้อมด้วยความไม่ลงรอยของตัวเขากับโทมัสทูเคิลเกี่ยวกับตำแหน่งที่ชัดเจนของเขาในฤดูกาลนี้จนทำให้ในตอนนี้กองกลางทีมชาติเยอรมันในวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้กำลังถูกจับตามองเป็นพิเศษว่า หามีโอกาสที่จะย้ายทีมหลังจากฤดูกาลนี้หลังจากที่ในตอนนี้ตัวของเขานั้นเหลือสัญญากับทีมอีกเพียงแค่ สิบแปด เดือนเท่านั้นและเมื่อฤดูกาลนี้สิ้นสุดลงโจชัวคิมมิชก็จะเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายกับบาเยิร์นมิวนิกซึ่งนั่นจะทำให้ทางบาเยิร์นมิวนิกนั้น อาจมีความจำเป็นที่จะต้องขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมไปในทันทีเพื่อป้องกันการเสียนักเตะรายนี้ไปแบบฟรีๆในฤดูกาลถัดไปโดยเป็นที่รู้กันดีว่าทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลนั้น ชื่นชอบในฝีเท้าของโจชัวคิมมิชมาเป็นเวลานานแล้ว และเคยติดต่อสอบถามความเป็นไปได้ในดีลนี้มาแล้วหลายครั้งแต่ก็ถูกทางบาเยิร์นมิวนิกตอบปฏิเสธกลับมาโดยตลอดแต่ก็เชื่อได้ว่าในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้านั้น อาจเป็นช่วงตลาดซื้อขายที่น่าสนใจของลิเวอร์พูลแม้ว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลเพิ่งจะคว้าตัวกองกลางรายใหม่เข้าสู่ทีม พร้อมกันทีเดียวถึงสี่คนด้วยกันแต่ก็ปฏิเสธ ไม่ได้ว่า ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการในการใช้งานรวมไปถึงการที่หลังจบฤดูกาลนี้ทาง งอด้านของติอาโกอาคันทาร่านั้นจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลและย้ายออกจากทีมไปแบบฟรีค่าตัว ดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่ลิเวอร์พูลจะต้องเสริมทัพผู้เล่นใหม่ ในตำแหน่งที่ขาดหายไปและมีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูล จะหันไปคว้าตัวโจชัวคิมมิชเข้าสู่ทีม ซึ่งเหมือนกับบอตอนที่ดึงติอาโกอาคันทาร่ามาร่วมทัพในช่วงอายุที่ใกล้เคียงกันและสัญญากำลังจะหมดลงเหมือนกันอีกด้วย ดังนั้นจึงถือได้ว่าดีลนี้อาจจะเป็นอีกดีลที่ลิเวอร์พูลมีลุ้นแต่อาจจะต้องรอความชัดเจนในเรื่องอีกครั้งในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้าเลยนะครับ หลุยส์ ซัวเรสยกย่องดาร์วิน นูเยสว่าเป็นสัตว์ร้ายกระหายเลือดที่น่าทึ่ง พร้อมเผยอัตราต่อรองล่าสุดลิเวอร์พูลก้าวขึ้นมาเป็นทีมเต็งแชมป์คาราบคัพเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เมื่อค่ำคืนวันพุธที่ผ่านมานั้น ทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลและสามารถบุกไปเอาชนะทีมเดอะเชอรี่บอร์นมัธไปได้ สองถึงหนึ่ง ถึงถิ่นไวทาลิตี้สเตเดียม และสามารถผ่านเข้าไปเล่นในรอบ แปด ทีมสุดท้ายของศึกคาราบาวคัพได้เป็นผลสำเร็จ โดยลิเวอร์พูลนั้นจะเข้าไปพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่เอาชนะอาร์เซนอลมาได้แบบเด็ดขาด สามถึงศูนย์ ในรอบถัดไป โดยจะทำการแข่งขันกันที่ สนามแอนฟิลด์ในช่วงกลางเดือนธันวาคมนี้ โดยหลังชัยชนะของลิเวอร์พูลในเกมนัดนี้ทางด้านของลุยส์ ซัวเรส อดีตนักเตะลิเวอร์พูลและเป็นรุ่นพี่ในนามทีมชาติอุรุกวัย ก็ได้ออกมาชื่นชมฟอร์มการเล่นของดาร์วิน นูเยส ดาวยิงรุ่นน้องรายนี้เป็นอย่างมาก หลังจากที่ซัวเรสนั้นได้เห็นลูกยิงไกลนอกกรอบเขตโทษแบบสุดคมของนูเยส พร้อมเอ่ยปากชื่นชมดาวยิงรายนี้ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวโดยกล่าวว่า ผมทึ่งกับความสามารถของดาร์วิน นูเยสเป็นอย่างมาก เขาเป็นเหมือนสัตว์ร้ายกระหายเลือดที่น่าทึ่ง ประตูของเขาทำให้ลิเวอร์พูลได้รับชัยชนะสู่ต่อไปนะรุ่นน้อง ทางด้านของนโดนี่ อิราโอลาผู้จัดการทีมบอร์นมัธได้ออกมายอมรับว่าทีมของเขานั้น สร้างความลำบากใจให้กับลิเวอร์พูลเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังที่ทีมของเราสามารถสร้างโอกาสได้อย่างมากมาย และทีมของเขาก็ควรที่จะได้รับการตอบแทนที่ดีกว่านี้ จากฟอร์มการเล่นของเราในเกมนัดนี้แต่ลิเวอร์พูลมีสิ่งที่แตกต่างจากบอร์นมัธนั่นก็คือพอวกเขามีดาร์วิน นูเยส ผมเห็นลิเวอร์พูลกำลังดิ้นรนและลนลานแต่ลูกยิงงอไกลอันทรงพลังในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายของเขานั้น ทำให้ทีมของพังทลายซึ่งนั่นคือความแตกต่างของตัวผู้เล่นระหว่างทีมเล็กๆกับทีมใหญ่ ที่เทียบกันไม่ได้ผมแค่เสียดายกับผลการแข่งขันแต่ผมไม่เสียใจที่ทีมของเราต้องพ่ายแพ้และตกรอบโดยล่าสุดได้มีการเป ดิดเผยอัตราต่อรองทีมเต็งแชมป์คาราบาคัพ ในฤดูกาลนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจบการแข่งขันรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายไปหมาดๆโดยลิเวอร์พูลนั้นถูกยกให้เป็นทีมเต็งแชมป์แบบโดดๆด้วยอัตราต่อรองที่เหนือกว่าทีมอื่นๆอย่างเห็นได้ชัด แม้ว่าในเกมนัดถัดไปลิเวอร์พูลจะต้องพบศึกหนักกับเวสต์แฮม แต่ทางร้านพูนเมืองผู้ดีก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลที่ได้เล่นในบ้านของตัวเองนั้นไม่น่ามีปัญหาเพราะสถิติการเล่นที่สนามแอนฟิลด์ของลิเวอร์พูลนั้นดีมากๆและน่าจะผ่านเวสต์แฮมเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศได้ไม่ยากโดบอัตราต่อรองแชมป์ทีมเต็งแชมป์คาราบาวคัพฤดูกาล สองพัน ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มีดังนี้ เต็งหนึ่ง ลิเวอร์พูลโอกาสคว้าแชมป์ที่แทงสิบจ่ายสองไม่รวมทุนเต็งสอง เชลซีโอกาสคว้าแชมป์ที่แทงสองจ่ายเจ็ด เต็งสาม นิวคาสเซิลโอกาสคว้าแชมป์ที่แทงหนึ่งจ่ายสี่ เต็งสี่ เอฟเวอร์ตันโอกาสคว้าแชมป์ที่แทงหนึ่งจ่ายเก้า เต็งห้า เวสต์แฮมโอกาสคว้าแชมป์ที่แทงหนึ่งจ่ายเก้า เต็งหก ฟูแล่มโอกาสคว้าแชมป์ที่แทงหนึ่งจ่ายสิบ เต็งเจ็ด มิดเดิลโซดโอกาสคว้าแชมป์ที่แทงหนึ่งจ่ายสิบหก เต็งแปด พอร์ตเวลโอกาสคว้าแชมป์ที่แทงหนึ่งจ่ายหนึ่งร้อยห้าสิบไม่รวมทุนครับ แดนนี่เมอร์ฟี่เชื่อว่าโดมินิกโซบอสไลอาจกลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่ดีที่สุดในโลกไปแล้ว ถ้าไม่โดยความร้อนแรงของจูดเบลลิงแฮมมาบดบังไปเสียก่อนแดนนี่เมอร์ฟี่อดีตกองกลางจอมอฟรีคิกของลิเวอร์พูลและเป็นนักวิจารณ์ชื่อดังได้ออกมาแสดงความคิดเห็นส่วนตัวล่าสุดโดยตัวขององค์เขานั้นเชื่อว่าโดมินิกโซบอสไลมีทุกอย่างแล้วสำหรับการก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะระดับโลกและผลงานของเขาตลอดในช่วงที่ผ่านมานั้น ถือได้ว่ายอดเยี่ยมมากๆและได้รับการยอมรับในวงกว้างโดยเฉพาะการเป็นกัปตันทีมชาติฮังการีตั้งแต่อายุยังน้อยซึ่งนั่น ผลแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่ากองกลางรูปหล่อรายนี้มีพรสวรรค์อันยอดเยี่ยมและเหมาะสมกับการเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่ดีที่สุด ในโลกแต่ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ฟอร์มการเล่นของสตาร์ลิเวอร์พูลรายนี้ได้ถูกบดบังจากฟอร์มอันระอนแรงของจูดเบลลิงแฮมโดยแดนนี่เมอร์ฟี่ได้พูดเรื่องนี้ทางช่อง ไฟว์ YouTube ของริโอเฟอร์ดินานด์หลังจากที่ในฤดูกาลนี้โดมินิกโซบอสไลกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะการทำสองแอสซิสต์ในเกมนัดล่าสุดที่ช่วยให้ลิเวอร์พูลเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ สามถึงศูนย์ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งตัวของเขานั้นมองว่าโดมินิกโซบอสไลนั้นถือเป็นการย้ายทีมที่ยอดเยี่ยมที่สุด ประจำตลาดซื้อขายซัมเมอร์ที่ผ่านมาอย่างไม่ต้องสงสัยถ้าหากว่าจูดเบลลิงแฮมนั้น ทำผลงานได้ไม่ดีกับเรอัลมาดริดเหมือนกับที่เป็นอยู่ในเวลานี้และโซบอสไลอาจจะคว้ารัก รางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมในการประกาศรางวัลบัลลงดอร์แทนที่ของจูดเบลลิงแฮม ก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันแม้ว่าเส้นทางอาชีพการค้าแข้งของโดมินิกโซบอสไลในช่วงที่ผ่านมานั้น อาจจะไม่ได้โดดเด่นและไม่มีชื่อเสียงเทียบเท่ากับจูดเบลลิงแฮมแต่ผลงานในสนาม และสถิติต่างๆที่เขาทำได้ทั้งการเล่นให้กับอาเบไลซิก และทีมชาติฮังการีนั้นถือเป็นตัวชี้วัดความสามารถของผู้เล่นรายนี้ได้เป็นอย่างดีแต่สำหรับในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ผมมองว่าโดมินิกโซบอสไลนั้น คือการย้ายทีมที่ดีที่สุด ในพรีเมียร์ลีกอย่างไม่ต้องสงสัย และนักเตะที่ย้ายทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นผมมองว่าโดมินิกโซบอสไลก็ยังคงเป็นนักเตะที่โชว์ฟอร์มการเล่นได้ดีที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัยแต่ถ้าเป็นระดับโลกแล้วหลักก็โดมินิกโซบอสไลอาจจะไม่ไปถึงฝั่งฝันเพราะถูกฟอร์มการเล่นของจูดเบลลิงแฮมที่เพิ่งย้ายทีม พร้อมๆกับตัวเขาบดบังความเด่นไปแบบเต็มๆ จนทำให้แฟนบอลทั่วโลกต่างไปโฟกัสแต่กับผลงานของจูดเบลลิงแฮมทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้ว ฟอร์มในสนามของโดมินิกโซบอสไลนั้น ก็ไม่ต่างกับจูดเบลลิงแฮมเท่าไหร่นัก แถมทั้งคู่ก็ยังอายุใกล้เคียงกันด้วย ทางด้านของสตีฟนิโคก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ออกมาชื่นชม โดมินิกโซบอสไล โดยให้สัมภาษณ์กับ อี เอส พี เอ็น โดยกล่าวว่า ผมเชื่อว่าโดมินิกโซบอสไลกำลังจะก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะระดับโลก ในเร็วๆนี้เขาโชว์ฟอร์มการเล่นอันน่ากลัวออกมาให้เห็นในทุกๆฤดูกาลและเขากำลังเก่งขึ้น เรื่อยๆ ตอนนี้ตัวของเขาเพิ่งจะอายุแค่ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้น แต่ฟอร์มการเล่นของเขานั้นมันน่ากลัวมากๆ และผมก็เชื่อว่าในอีก หนึ่งถึงสอง ปีต่อจากนี้เขาจะกลายเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูล และจะเป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดในโลกอย่างแน่นอน ตอนนี้เขากำลังสั่งสมประสบการณ์กับลิเวอร์พูล เขาจะเป็นผู้พาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์รายการต่างๆ เข้าสู่สโมสรอย่างมากมาย และเขาจะเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูล ต่อจากนี้ไปอีกสิบปีข้างหน้าเหมือนกับที่โมซาลาห์เคยทำได้ในช่วงที่ผ่านมา สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ